กะลาตาเดียวนี่ตัวใดกว่าค่ะปู่
กาลาตาเดียวยืนหยัดคำเดียวก็คือ อ่า เอกเอกซิโล
โอ้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง โอปอพารวยปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธุดงค์กลางน้ำนะครับ วันนี้เราจะมาตามแนวทาง เลขอ่า เหรียญเหรียญผีนะครับเหรียญปากผีไม่รู้ปู่ทำหรือยังนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมปู่บอกว่าให้มาถ่ายกุฏิปู่ให้หน่อยนะครับผมอันนี้ กุฏิเอาไว้ทำอะไรครับปู่ไว้ให้ พระที่มาจำวัดหรือว่าปู่มาจำวัดเองครับผม
บางครั้งก็ พระที่เดินทางมาที่มาอาศัย อยู่ด้วยกันทำนองนี้แหละมาปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ สำรองไว้หน่อยสัก้
โอ สำรองไว้เหรอครับปู่
อยู่กันแบบ สังกะสีนี่ละแบบนี้แหละเก่าๆนี่แหละ
ครับผมส่วนของปู่ก็อยู่กลางน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
ก็อยู่กลางน้ำเหมือนเดิม
นู่นนะครับเอฟ ซี ครับผมนู่นแหละครับกลางน้ำนี่นะของปู่กุฏิปู่เนาะอันนี้เป็นกุฏิสำหรับไว้สำรองให้พระได้เดินทางมา
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
ได้พักผ่อนเนาะปู่เนาะได้พักได้มาจำวัดนะครับผม นี่นะครับกุฏิปู่เนาะ ครับผมวันนี้มาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นกุฏิอีกหลังหนึ่งอันอันอันนี้ก็กุฏิเหรอครับ
ก็ ตอนนี้มีอยู่ ที่บรรจุได้ก็ ยังไม่มีพระมาอยู่ประมาณสองสองหลังเล็กๆนี่แหละ
โอ้สองหลัง โอ้ นี่นะครับผมอันนี้เป็นกุฏิเนาะ
สองหลังเล็กๆ
ครับ เอาเดี๋ยวเราจะมาฟังแนวทางของปู่กัน นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว รอสักครู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นกุฏิกลางน้ำของหลวงปู่นะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับการนมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรเจริญพร
เอฟ ซี ก็ให้ตามมือสุดท้ายมืออื่นเลขสิออกวันที่สิบเจ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ
สิบเจ็ดครับปู่
อืมสิบเจ็ดอืม
ค่ะมื้อนี้สิบหกบ่ออก
กำลังสร้างกุฏินะปู่เนาะ
เออก็ต้องสร้างกุฏิอยู่ เพราะว่า ก็มี ญาติโยมที่เขา เอ่อถวายสังกะสีเก่าๆมาก็ดีใจ แล้วก็มีอะไรเก่าๆก็ดีใจเพราะว่าเราก็ทำไปแค่ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
เอาอันอันนี้ญาติโยมถวายมาเหรอครับปู่สังกะสี
ก็มีเอ่อเป็น เป็นพระ เป็นพระที่อยู่ทาง ทาง กิ่งที่บุญรักษ์น่ะ
ครับ
เขาท่านให้ว่าไป เขาลื้อออกแล้วก็ท่านก็อนุโมทนาทานด้วยกันนะ เป็นพระด้วยกันนี่แหละให้มา
อืม
ไม่ใช่ญาติโยมหรอกเป็นพระ ที่นี่ก็ไปเอามาทำ อาจารย์ อาจารย์สมศักดิ์ท่านก็ให้มา
ครับผม อืม ก็คือท่านก็ให้มาไว้สร้างกุฏินะปู่เนาะ
เออ เออทำกุฏิเพราะว่า พระสัญจรไปมาก็ได้มาพักอาศัยกันเนาะ
ครับ แต่ปู่ก็ยังอยู่กลางน้ำเหมือนเดิม
ก็อยู่กลางน้ำเหมือนเดิมแหละเพราะว่า จะทำหลังใหม่อยู่แต่ตอนนี้ก็รอศรัทธาอยู่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่มาเป็นเป็น จะจะสักครั้งหนึ่งให้มันสักสองสามงวดเนาะ
สักสามตัวจ่าๆเนาะปู่เนาะ
เออมันต้องเทวดาก็น่าจะสงสารอยู่
ปู่นิมิตฝันบ้างไหมครับผมใกล้วันแล้วนะปู่
มันมีฝันอยู่เพราะมีโยมแก่ๆคนหนึ่ง เขาก็เดินลงไปหาที่กุฏินั่นแหละ ว่าหลวงพ่อจะทำอะไรเขาถาม ก็บอกว่าจะทำ โครงการจะทำฐานพญานาค เขาก็ว่าอยากจะ ร่วม อนุโมทนาปัจจัย ช่วย เขาก็ใส่ใส่ขันมาถวายให้มันเป็นเงินห้าร้อยสี่สิบสามบาท
ห้าสี่สาม
อันนี้คือ
ฝัน
เออเออคือความฝัน
ฝันใช่ไหมครับปู่
อืมกับสามหนึ่งเนาะที่ฝันรอบแรก
ห้าสี่สาม
เออก็เป็นความฝันก็เป็นความฝัน
ค่ะกะลาตาเดียวนี่ตัวใดก็ค่ะปู่
ก็ลาตาเดียวยืนหยัดคำเดียวก็คือ อ่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ eight eight zero
โอ้โห
โอ้ โอ้
<laughs> เว้าเล่นแล้วก็เว้าเล่นเด้อ
ตัวภาษาอังกฤษเฮ็ดจั่งใด
เออ
ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปดแปดศูนย์
โอ
ตัว้เก่าเนาะปู่
<laughs> อ่าเออก็ตัวเก่าห้องละมันก็ลาแต่เดียวมันยังนี่มันตัวนี้นะ
มันยังอยู่ตัวนี้บ่ไปไส
ก็คือ ขึ้นลงด้วยไหมครับปู่มันชอบขึ้นชอบลง
ก็อันนี้อาตมาก็ไม่รู้ขึ้นลงเพราะว่า ส่วนมากเรา ไปต่อยมะพร้าวแล้วก็ขยับอยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่าแทงขึ้นก็แทงลงอยู่นั่นแหละ <laughs> เออก็ขยับให้
โอ้ขึ้นลงด้วยนะครับ
แปดแปดหนึ่งแล้ว
เขาหน่อย
แล้วก็
ก็
แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เออ
แปดแปดเก้า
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 ขึ้นลงเด้เนาะปู่
เออเพราะว่ามันมา
ใช่
จำนี่แล้วเนาะ
มันมาสายทางแบบที่ว่าของเฮามันเคยขึ้นเคยลงมาตลอดเนาะ
โอ
มันเฮาจับทางมันได้แล้วมัน
้ ครับเพราะว่าเราจับทางมันได้นะปู่เนาะ
เออ นี่มันสิเปลี่ยนแปลงแบบใดเฮาก็คอยพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าต่อไปมันก็สิ มาหางเดียวตลอดบาดนี้บ่ให้หลายตัว
อืม
อยากสร้างให้มันแล้วจังซี่นะ
อืม ต่อไปนี่ปู่สิให้หางเดียวตลอด
เออต่อไปสิหางเดียวตลอด
ค่ะ
ว่าไปหลายมันเปลี่ยนปัจจัยเนาะ
ปู่มั่นใจตัวใดค่ะ
ฮะ
งวดนี้มั่นใจตัวไหนครับปู่
ก็
นี่วะ
มันก็นิ่งมาตลอดแล้วก็คือมันเรื่องมั่นใจเนี่ยมันก็คือ
เขียนอะไร
เอ่อ สรุปแล้วก็คือเกี่ยวกับรถใช้งานทุกวันเนาะ ทะเบียนมันอ่ะ เพราะว่าถ้าพูดไปมันก็ละมันก็ตัวเดียวกันนะเหมือนเดิม
อืม
แปดแปดศูนย์นี่บ่ค่ะ
แต่ว่ามันมาสั่นเขาก็เอาต้องสั่นตัว
เอาแล้วแล้วใครไปเขียนอยู่ข้างกุฏิศูนย์สี่หกกับสามแปดเนี่ยครับปู่
ตรงไหนล่ะ
เนี่ยข้างเนี้นะครับ
ก็คนที่มาอ่าโยมที่มาด้วยกันกับโอปอวันนั้นแหละ เขาเขาให้มาที่พระอะไรที่ไหนไม่รู้
อืม ไอ้
เขาก็เลยเขียนทิ้งไว้
โอ้
คนที่ไปพ้ออยู่อัน
เนี่ยข้างกุฏิเนี่ยครับเนี่ย
กลางน้ำบ่
อืม
อืม
เป็นตัวเลขเหรอ
เมื่อเป็นตัวเลขเลยครับปู่ <laughs> ว่าปู่นึกว่าปู่ไปเขียนไว้
ว่าไปเออบอบอบอ
โอ้ แต่ว่าตัวเลขเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะปู่เนาะ
เออกับลองเบิ่งฮะเจียมัน มาจั่งซี้แล้วเฮาก็ลองเบิ่งฮะเจียงวดหน้าเฮาก็ต้องคอยว่ากัน
ครับ
หางหางเดียวจังซี้นะ
คันแม่นเขาเอฟซี
ตอนนี้เฮาก็
มีเหรียญเก่าจั่งซี้ก็เอามาให้ปู่ได้เนาะ
เออคันมีเหรียญคือว่าเฮามั่นใจว่ามันเป็นของแท้เฮาก็เอามาเบิ่ง
บ่เคยเอาเลขมันบ่จ้ะ
เออสิทำพิธีให้เพราะว่า สวดหม้องเฮาที่เฮาเว้ากันไว้ละ
ครับ
จ้ะ
หม้องพุ่นละแม่ดาวเพิ่นก็ยอมอยู่ว่า ให้เลี้ยงหัวหมูหัวหยังซี้นะ
งวดหน้าคือปู่จะไปทำพิธีที่นั่นใช่ไหมครับ
เออไปเฮ็ดพุ่นละเพราะว่าอัน เอ่อเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นหิวหิวหิวหัวหมูหนักเลยเพิ่น
โอ้
คันเฮาก็ไปเอาหั่นก็คือจังสิสามตัวตรงปักเลยจังซี้นะ
โอ้
ไปเมื่อใดก็ว่ากัน
เบิกทราบก็สิได้ไปเลี้ยงหัวหมูอยู่ค่ะ
เออเรื่องหมูเรื่องไก่เพิ่น
เพราะว่ามื้อนั้น บ่ได้ไปเลี้ยงหม้องมันเนาะ
อืม
คันเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นอยากมีแนวทางช่วยเฮาก็
ต้อง
เพิ่นก็สิเนรมิตให้เฮาแม่นบ่ เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป
ครับ ส่วนเงินปากผีไว้ทำเป็นงวดหน้าใช่ไหมครับปู่
มันปากดี
มันจากที่เฮาคันเฮาสวดนี่มันก็สิไป หางไม้ไปเรื่อยๆจังซี้นะก็เลยหยุดตีไว้ซ้ำก็มัน
มันสิหลายตัวเนาะ
อืม
เพราะว่าประเดิมเจ้าที่แห้งแล้วเพิ่นบ่ให้เฮาสวดอยู่หั่นนะมันก็
ปู่
อ๋อ
เลยเสียหลักมาแต่พุ่นจังซี้นะ
ก็เลยไม่ทำงวดนี้เลยไม่ทำเลยนะปู่เนาะ
เออก็เลยเอาแบบเฮาก็เอาเลขความฝันเฮามาตีเป็นซะก่อน
ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้สวดอีหลีเพราะว่าเฮาก็ คันเพิ่นให้สวดมันก็สิฟันธงได้แม่นบ่
ครับผม
ที่ผ่านมาเฮาก็ฟันธงไว้เลยจังซี้นะ มันก็ อันใดก็คือเก่าหั่นล่ะ คันยามใดเราสวดเราก็ว่ากันไป
ครับ ตัวที่เพิ่มมาใหม่ก็มีห้าสี่สามใช่ไหมครับปู่ที่นิมิตนะปู่เนาะ
เออเป็นความฝันอันญาติโยมคนแก่เพิ่นเอาปัจจัยมาถวายจั่งซี้นะ
ครับ
ช่วยสร้างเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ เอาตื่นขึ้นมาก็ ก็เป็นความฝันตั่วว่าซั่นก็เลย
ห้าร้อยสี่สิบสามเหรอครับปู่
ห้าร้อยสี่สิบสามบาท
อืม
ชัดเจนเพิ่นว่าจั่งซั้น
ชัดเจนเลย
นับเบิ่งเงินพร้อมนี่ล่ะวะ
โอ้
<laughs>
อืม
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะ
ครับ เป็นนิมิตฝันนะครับปู่
เออเพิ่นจากเทวดาเพิ่นอยากสร้างนำบ่ก็บ่รู้กัน
ครับ
ห้าร้อยสี่สิบสามบาท
พระธุดงค์กลางน้ำนะครับผม
อืม
เป็นแนวทางนะปู่เนาะ เป็นนิมิตฝัน
เออ
ในงวดหน้าเราก็จะไปที่ไหผีกันนะปู่เนาะ
เออว่าจั่งซั้นล่ะ
ปูให้ผีปูแปดศอกเนาะค่ะอยู่หั่น
ครับ
อืม
เพิ่นจะเป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆเพิ่นแต่งตัวคือทหารโบราณ
ครับ
อืม
มาเขียน
ครับ เอานี่พา เอฟ ซี มาดูนะครับผม ไม่รู้ใครเขียนไว้นะครับ ปู่เขียนไว้หรือเปล่า นี่นะครับผม อืม เขียนไว้ศูนย์สี่หก ล่างสามแปด เออ เออ ใครมาเขียนไว้เนาะ
อืม
เออ ศูนย์สี่หกล่างสามแปด นะครับ อันนี้เป็นกุฏิที่ท่านสร้างใหม่นะครับผม
นี่นะครับผมเขามาเขียนเลขไว้
เออ เออ
ที่กุฏิ
เนาะ โอ้ ศูนย์สี่หกล่างสามแปด
ตรงกับ
นะครับ
ตรงกับเลขพี่บ่าวเลย
อ๋อ ตรงกันเลยใช่ไหมครับ
ตรงกันเลย
อืม
กดแชร์ไว้เนาะค่ะกดติดตามทางช่องไว้เนาะค่ะ
ครับ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะเบิกทรัพย์
งวดหน้าจังเริ่มกันใหม่เนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเลขสิออกแล้วปู่เพิ่นก็บ่เอาอีกแล้วเนาะค่ะโตเก่าค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่โทรมาถามกับเบิ่งทางช่องเด้อค่ะเด้อเพราะว่าในช่องนี้จะละเอียดกว่าโทรถามเนาะ
ครับ
บางที่แอดมินก็ยากบางที่ก็ตอบบ่หมดเพราะว่า แอดก็สมองบ่ดีปานใดจำทุกอาจารย์ก็จำบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เบิ่งในคลิปมันสิได้เห็นทุกตัวเด้อค่ะ
แปดแปดเก้า แปดแปดหนึ่ง นี่ขึ้นลงนะครับ แปดแปดศูนย์ นะครับ หรือว่าใครจะกลับเป็น แปดแปดหก ก็ได้ แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อพ่อแม่แม่เนาะ ครับ เอา ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ